ก็จะมองเราแบบผิดๆ get ไม่ get แต่วันนี้ครับอย่างที่บอกครับแล้วเราจะสามารถเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จได้ยังไงเราจะสามารถสำเร็จมากกว่าเดิมได้ยังไงเคยได้ยินคำนี้ไหมครับที่เขาบอกว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัว ความรู้ท่วมหัวเอาตัว ใช่ครับบางทีการสร้างชีวิตไม่ใช่แค่ความรู้ครับ ไม่ใช่แค่ความรู้ครับแต่มันคือสิ่งที่สำคัญและเราอ่ะส่วนใหญ่มองไม่ค่อยเห็นรู้ไหมครับว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างชีวิตรู้ไหมครับว่าอะไร ใครตอบถูกมีรางวัล ขอบคุณมากไม่มีใครตอบถูก <coughs> ตัวเราต่างหาก ตัวเราต่างหากเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างชีวิต บางคนบอกว่าก็คนนั้นเขารวยคนนั้นเขาวาสนาดีคนนี้เขามีกระตังคนนั้นเขาขับเบนซ์ผมบอกจริงๆไม่เกี่ยวมนุษย์มีต้นทุนที่เท่ากันคือร่างกายครบ32ประการ get ไม่ get พวกเรามีครบ32ประการทุกคนเลยมันมีบทสัมภาษณ์อยู่บทหนึ่งผมชอบมากขอพี่ผู้ชาย
เพราะว่าเราไม่มีอันนี้
พี่ผู้ชายมา พี่มา
ใช่ไหม
มาครับมาครับ
อะไรอร่อยกว่า
โอ้โห
รอบหน้าได้มะม่วงอย่าง
ไม่ธรรมดา นี่ยืนข้างๆกันนี่ ครับอ่ะไปต่อเลยอย่าไปแซวเขาเยอะ มันมีบทสัมภาษณ์อยู่บทหนึ่งครับผมชอบมากเลยที่เขาบอกว่าจงเห็นคุณค่าของร่างกายเราหลายคนไม่เห็นคุณค่าของร่างกายตัวเองหลายคนใช้ร่างกายตัวเองไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง ใช้ร่างกายตัวเองไม่ถูกต้องความรู้ความสามารถอันนั้นส่วนหนึ่งแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตคนดังๆระดับโลกเลยนะ ระดับประเทศเลยนะเขาใช้ร่างกายตัวเองถูกต้องนี่คือสิ่งที่พ่อแม่เราให้มาใช่หรือใช่เก็บพุง ยืนหลังตรง เวลาเจอสาว80เวลาเจอสาว18โอเครู้เรื่องนี่ เจอสาว18โอเคยืนอยู่ในท่าเจอสาว18ร่างกายเราเป็นต้นทุนที่ดีที่สุดให้กับชีวิตเราผมจะบอกให้ครับข้อแรกที่คุณไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคืออะไรรู้ไหมครับคุณแม่งชอบดูถูกตัวเอง
อืม
คุณดูถูกตัวเอง ฉันไม่เก่ง ฉันไม่สวยบ้านฉันไม่รวยฉันไม่มีรถดีๆขับอ่ะฉันไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่อ่ะก็ฉันเป็นคนบ้านๆอ่ะฉันเป็นคนพูดไม่เก่งเมื่อกี้พี่บูถามใครพูดไม่เก่งฉัน คุณจะเป็นอย่างที่คุณคิด เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณได้ดูถูกตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่เอาครับ ข้อแรกอยากประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เลิกดูถูกตัวเองได้หรือได้ หลังจากนี้ครับ ผมจะบอกพี่ๆน้องๆทุกคนแบบนี้ครับ เราชอบบอกว่าฉันอายุมากอะ หนูยังเด็กอยู่เลยนะป๊าป๊าหนูยังเด็กอยู่เลยอะแต่หน้ามันไปเยอะมากเลยนะ ป๊าป๊าหนูยังเด็กอยู่เลย บางคนบอกว่าโอ้โหก็เรียนหนังสือไม่สูงอะเรียนหนังสือไม่สูง จะบอกให้นะ คนที่ปิดการขายผมอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ทำปีหนึ่งได้6 ล้านครับ ไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าใคร ไม่อยากให้รู้จักหรอก แต่มันคือเรื่องจริงครับ เพราะนั้นวันนี้ครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับพี่ๆน้องๆทุกคนคือ ร่างกายเรา จงใช้มันอย่างให้เต็มที่ วันนี้ห้ามดูถูกตัวเองเด็ดขาด เอามือข้างขวามาตบหัวใจเบาๆ วันนี้เราต้องบอกรัก ตบหัวใจเบาๆ ตบหัวใจตัวเอง หัวใจนะครับ ไม่ใช่หัวนมนะครับ หัวใจนะ ไม่ครับ ถ้าตบหัวนมบางคนต้องไปตบตรงนี้นะครับ ตบตรงนี้ครับ หัวใจ อีกรอบหนึ่งครับ เอามือตบหัวใจตัวเอง ตบเบาๆอย่าไปตบแรงนะครับ หัวใจนะ เราหลังจากนี้เราบอกสิครับว่า หลังจากนี้เราบอกตัวเองสิครับว่าฉันรัก ตัวเอง ฉันรัก ฉันเคารพตัวเอง ฉันให้เกียรติตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเองครับ หลังจากนี้บอกกับเราทุกวันครับ วันนี้โลกนี้ไม่มีใครรักเราเลยก็ไม่เป็นไร โลกนี้ไม่มีใครศรัทธาในตัวเราเลยก็ไม่เป็นไร โลกนี้ไม่มีใครเชื่อเราเลยสักคนเดียวก็ไม่เป็นไร แต่เราไม่ต้องรักตัวเองเว้ย มันต้องเคารพตัวเอง มันต้องให้เกียรติตัวเอง และที่สำคัญมันต้องศรัทธาในตัวเองครับ วันนี้การที่จะไปเก็บเงินคน 48,000 พี่คิดว่าก่อนที่เขาจะจ่ายเรา 48,000 คิดว่าเขาต้องศรัทธาในตัวเราไหมครับ ถ้าเขาไม่ศรัทธาเราเขาจ่ายไหมครับ ทำไมเขาต้องศรัทธาในตัวเราด้วยอ่ะ ทำไมต้องศรัทธาในตัวคุณด้วยอ่ะก็ในเมื่อคุณแม่งยังนั่งดูถูกตัวเองอยู่เลย เอาจริงไม่จริง ไม่ต้องแปลกใจทำไมออกไปแล้วเก็บ 48,000 ไม่ได้ ไม่ต้องแปลกครับ เหตุผลอยู่ตรงนี้ครับ เหตุผลไม่ใช่เพราะคุณพูดสินค้าไม่เป็นบริษัทไม่เป็นแผนไม่เป็นหรอก ไม่เกี่ยวอันนั้น upline แม่งพูดให้หมดแล้ว แต่เหตุผลหลักที่คุณเก็บ 48,000 ไทยไม่ได้เลย เพราะลึกๆคุณแม่งดูถูกตัวเอง คุณแม่งไม่รักตัวเอง คุณแม่งไม่ค่อยให้เกียรติในตัวเอง คุณแม่งไม่ศรัทธาตัวเอง Get ไม่ get เพราะฉะนั้นหลังจากนี้กลับมาบอกรักตัวเองได้หรือได้ ลองโอบกอดตัวเองเบาๆดูครับ แล้วบอกกับตัวเองว่าฉันรัก ตัวเองครับ ฉันเคารพตัวเองครับ ฉันให้เกียรติ ตัวเองครับ และฉันศรัทธาใน ได้หรือได้ เลิกดูถูกตัวเองได้หรือได้ ได้หรือได้ แล้วหลังจากนี้ใช้ร่างกายให้เต็มที่ ร่างกายนี้อันนี้คืออะไร ผมไม่ค่อยกล้าเล่นนะพี่เขาอายุมากแล้ว เอาน้องช้างเนี่ยมาพี่พอพี่เขาอายุมากผมไม่ค่อยกล้าขอบคุณมากครับพี่ครับครับครับนิมนต์ครับนิมนต์เอ้ย เชิญเชิญเชิญครับเอาวิ่งครับวิ่ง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  โอเค อย่างเงี้ยสมน้ำสมเนื้อ ปลดกระดุม โหลดซิปโอเค เจอสาว80เจอสาว80เอาเจอสาว80เจอสาว18 18เอ้ยมันชอบแบบอายุเยอะเหรอ <laughs> อ่ะดูครับอันนี้คืออะไร หู คนแม่งใช้หูไม่เป็น จริงพวกเราใช้หูไม่เป็นเราใช้หูเป็นไหม ใช้ยังไง ฟังอะไร หูเนี่ยเอาไว้ฟังเรื่องดีๆแต่คนส่วนใหญ่ชอบฟังเรื่องชาวบ้าน เวลาใครพูดเรื่องชาวบ้านเนี่ยหูผึ่งเลยนะครับ หูผึ่งเลยนะครับชอบไปฟังเรื่องลบๆคนนี้นินทาคนนั้นคนนั้นด่าคนนี้คนนี้ ยุ่งกับคนนั้นคนนั้นวิดบึ้มกับคนนี้คนนี้ไปเป็นอย่างนั้นคนนั้นไปเป็นแม่งรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง เอาจริงไม่จริงจริงไม่จริงแต่หูเราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบให้ฟังเรื่องลบๆอยากสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่หลังจากนี้จงฟังแต่เรื่อง ดีๆเรื่องบวกๆ get ไม่ get เรื่องดีๆเรื่องบวกๆ get ไม่ get เวลาใครพูดเรื่องชาวบ้านใครพูดเรื่องลบๆใครพูดเรื่องที่มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตและเป้าหมายเราเราทำไงครับ ปิดหูซะ หูดับไม่ต้องฟังเราเดินหนีแม่งเลย get ไม่ get แต่ทีนี้มันอะไรอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นนะ จับกลุ่ม นั่งคุยกัน เข้าใจคำนี้ไหมเขาเรียกว่ารวมพลคนคิดลบแม้คุยกันแล้วมันถูกอกถูกใจกัน ถูกไม่ถูก ไม่เอาแบบนั้นเพราะฉะนั้นหลังจากนี้หูฟังแต่เรื่อง อันนี้อะไร ปากเอาไว้ทำอะไร เอาไว้พูดพูดแต่เรื่อง นอกจากพูดเรื่องดีๆแล้วต้องพูดอะไรอีก พูดเรื่องเดอะเจมไง ผมเมืองได้เดอะเจมครับ ปากเอาไว้พูด พูดเวลาเราพูดทั้งทีต้องพูดแต่เรื่อง ลบๆต้องพูดไหม เรื่องชาวบ้านต้องพูดไหม เรื่องใครผัวใครเมียใครต้องพูดไหม ใครไป อะไรกับใครต้องพูดไหม มันเกี่ยวกับเราไหม เรื่องอื่นๆไม่เกี่ยวกับชีวิตเราต้องพูดไหม เพราะฉะนั้นปากเราเอาไว้พูดแต่เรื่อง ดีๆและเรื่องบวกบวก เรื่องดีๆเรื่องบวกบวกเรื่องเดอะเจมได้หรือได้ พูดเรื่องชาวบ้านได้ตังค์ไหม แล้วพูดเรื่องเดอะเจมได้ตังค์ไหม เออก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเหรอวะ แต่อย่างน้อยๆมันก็มีโอกาสได้จริงไม่จริงอย่างน้อยๆก็เอสละวะ600จริงไม่จริงเพราะฉะนั้นหลังจากนี้พูดแต่เรื่อง เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะใครพูดลบตบปากตัวเองโอเคไหม ใครพูดลบตบปากตัวเองเลยนะโอเค อันนี้อะไร ตาเอาไว้มองแต่ สิ่งดีๆของสวยๆงามๆเอาไว้ดูแต่สื่อดีๆไม่ใช่ โทษนะผมเป็นคนหนึ่งที่ ผมไม่ดูสื่อ เลย พวกสื่อแบบเปิดมาแบบ หมาโดนรถชนตาย วัวตาย ควายล้มบอกรักผัวอันเนี้ยผมไม่ดูเลยนะครับเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของผมไหมครับไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นตาเราจงเอาไว้มองแต่เรื่อง เพราะฉะนั้นเวลาร่างกายเรามันเป็นอย่างนี้ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับอ่ะมองร่างกายนี้ครับ มันมีบทสัมภาษณ์หนึ่งครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยเห็นคุณค่า ใน สิ่งที่พ่อแม่ให้มา ดูนะครับ อันนี้แขนใช่ไหมครับ แขนใช่ไหม ถ้าสมมติมีคนมาขอตัดแขนเราข้างหนึ่งเนี่ยบอกเดี๋ยวเซ็นเช็คให้เลย20 ล้าน ให้เลยนะแขนเราเนี่ยข้างขวาเนี่ยให้เลย20 ล้าน เอาไหมครับ เอาไหม ถ้ามีคนมาขอลูกตาเราสักข้างหนึ่งข้างขวาเนี่ยแหละลูกตาเราเนี่ยข้างเดียวเนี่ยให้เลย5 ล้าน เอาไหม ทำไมไม่เอาอ่ะ เฮ้ย5 ล้านนี่หมดหนี้เลยนะ ทำเดอะเจมกี่วันกี่เดือนไม่รู้นะ เอาไหม ขาข้างหนึ่งเนี่ย ขาข้างหนึ่งเนี่ยให้เลย20 ล้านเอาไหม เอาไหม เอาถูกๆก็ได้หูข้างหนึ่งก็ได้เอาเหลือหูอีกข้างหนึ่งเอาไว้ฟัง500,000เอาไหม พี่ผู้ชาย50 ล้าน ขายไหม เอ็งจะขายไหม50 ล้านขายไหมพ่อ ขายไม่ขาย พี่ผู้หญิง ถ้ามีคนมาขอซื้อ อาแบ50 ล้านเราจะยอมให้อาแบขายไหม50 ล้านขายไม่ขาย ไม่มีใครขายร่างกายตัวเองกินหรอกจริงไม่จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยแขน20 ล้านขา20 ล้านนี่หู500,000นี่5 ล้านนี่ปากจมูก50 ล้านนี่ ร่างกายเราพี่รู้ไหมเนี่ยพ่อแม่เราให้มาอุตส่าห์ตั้งใจทำมาเนี่ยพ่อแม่เราให้มาเนี่ย32 ประการร่างกายเราเนี่ยมูลค่าเป็นร้อยล้าน หาเงินได้เป็นร้อยล้านแต่คนส่วนใหญ่แม่งเอาไปให้คนอื่นเช่าเดือนละ 15,000จริงไม่จริง เฮ้ยเรามีคุณค่ามากกว่านั้นนี่สินทรัพย์นี่ของที่มีมูลค่าเป็นร้อยร้อยล้าน แต่แปลกมากเลยบางคนเอาคนให้คนอื่นเช่าต่อเดือน 15,000 บางคนบอก 15,000 ที่ไหนผมได้ 9,000 แล้วมันใช่ไหมอ่ะมันใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมปรบมือให้น้องช้างครับ แล้วหลังจากนี้เรารู้ใช่ไหมใช้ร่างกายต้องใช้แบบไหน ใช้ให้มันถูกต้องแล้วหลังจากนี้พอเวลาเราเดินไปหาลูกค้าปกติเนี่ยเราอยู่ยังไงเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เพราะชีวิตเราเต็มไปด้วยปัญหาใช่ไหม ใช่ไหม First Choice ใช่ไหม อีออน Easy Buy ร้อยละยี่ สกอฟ้า สหกรณ์ ที่ดิน แล้วเราก็หยุดธกส.ออมสิน มีอะไรอีก หมวกกันน็อก ใช่ไหมครับแล้วเราแม่งก็อยู่อย่างเงี้ย ธุรกิจที่บ้านกูก็มีปัญหา แล้วก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ไปพบลูกค้า ไป upline เดอะเจมเขาถามว่าเดอะเจมดีไหมดี บิลเลอร์สินค้าดีไหม อะไรว่าไง ดี เฮ้ย คุณจะไปปิดงานขายใครได้เก็บ 3,000 ได้กับบุญโขแล้วนั่น เพราะฉะนั้นคนที่เอาตัวเองไปนำเสนอว่าฉันคือคนที่มีปัญหา คนที่เอาตัวเองไปนำเสนอว่าฉันคือคนที่มีปัญหาไปบอกกับลูกค้าว่ามีปัญหาคือใคร เรา ก็เราไปอย่างเงี้ย หน้าเป็นร็อตไวเลอร์เลย เครียดอ่ะจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นเอาใหม่ใช้ร่างกายให้ใหม่1 2 3ไปอย่างนี้ไปใหม่ เอาใหม่โอเคหรือโอเค พี่แค่พี่เปลี่ยนท่าเดินพี่มีโอกาสได้ MD เพิ่มมากขึ้นเชื่อผมไหม เมื่อวานได้เรียนเปิดใจมันจะมีอยู่หัวข้อหนึ่งคือข้อเปิดใจ 55% คือบุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมกลิ่นตัวกลิ่นปากใช่หรือใช่เพราะฉะนั้นบุคลิกภาพแต่งหน้ายังสวยเลยแต่อยู่เงี้ย แต่เอาใหม่แต่งหน้าสวยแล้วเราอยู่งี้ นมไม่มีไม่เป็นไรช่างมัน ไม่เกี่ยว นมไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดอย่าไปสนใจเช็ดชู่ยัดเข้าไปกลัวอะไรกาบมะพร้าวที่บ้านมียัดดิ มันแก้ปัญหาได้หมดนั่นแหละ 1 2 3แล้วก็เดินแบบผู้สำเร็จ เดินแบบคนที่มั่นใจ เดินไปคุยกับลูกค้าเดินด้วยความมั่นใจเดินแบบผู้สำเร็จเขาเดินกัน เดินเร็วๆเดินเร็วๆแล้วไปด้วยความมั่นใจ เข้าใจไหมครับ แต่ที่ผ่านมาเป็นไงครับ ที่ผ่านมาเป็นยังไง เป็นยังไง ค่อยๆเดินไม่เท่าไหร่แล้วก็ไปอย่างเงี้ย ห่อเหี่ยวเหลือเกิน ก็เดือนนี้ทั้งเดือนออกมาก็20 วันแล้วยังไม่ได้สักเอ็ดเลยอะโค้ช จะเอาอะไรมาฮอต ไม่เป็นไรเราฮอตไปก่อน get ไหม get get ไหม get get ไหม get ข้อที่2หลังจากนี้พอเวลาเราทำส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยสำเร็จและทำอะไรไม่ค่อยรอดนะความรู้ท่วมหัวเอาตัว เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีแต่ความรู้ แต่บุคลิกภาพไม่ได้แล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่ชอบมัวแต่กัก กักไม่พอนะกูเก๊กด้วย เข้าใจคำว่าติดหล่อไหม เข้าใจคำว่าติดสวยไหม เข้าใจคำว่าอยู่สวยอยู่หล่อไหมครับทั้งๆที่มองกระจกก็ไม่ได้สวยหล่ออะไรมากเลยนะครับ แต่กูก็ยังติดสวยเขินหน้า เขิน พี่เป็นคนเรียบร้อย เปรียบเสมือนผ้ายับที่พับไว้ แต่พอเวลาไม่ทำจะเจ็บแต่ทำเรื่องไม่ดีทำเรื่องไม่ถูกต้องแต่กูทำได้แต่พอเราทำจะเจ็บ พี่เป็นคนเรียบร้อย ฉันเรียบร้อย อะไรนะอะไรนะ แบบนั้นได้ไหมครับมัวแต่กักมัวแต่เก๊กชีวิตเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนไหมครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่กักเราจะไม่เก๊กโอเคหรือโอเค โอเคหรือโอเคโอเคหรือโอเค เดี๋ยวผมจะถามว่าพวกเราคือให้เราตอบว่า The Gem โอเคหรือโอเค ผมถามว่าพวกเราคือให้เราชูมือขวาแล้วตอบดังๆว่า The Gem โอเคหรือโอเค โอเคหรือโอเค พวกเราคือ โอ้โหพลังไปไหนหมดแล้ว เอาใหม่อีกรอบหนึ่งพวกเราคือ ข้างนี้หยุดก่อนเดี๋ยวขอดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ดูนะครับฝั่งนี้ดูตัวอย่างนะครับดูตัวอย่างดีๆนะครับพวกเราคือ พวกเราคือ พวกเราคือ พอพวกเราคือ พวกเราคือ พวกเราคือ พอทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดพวกเราคือ พวกเราคือ พวกเราคือ อายุเท่าไหร่นะพวกเราอ่ะ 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 พวกเราคือ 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 อายุ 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 เอามือซ้ายขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วเอามือขวาอย่างนี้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  โอเค เอามือขวาอย่างนี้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 โอเคตบไปตบแรงๆครับตบแรงๆแรงกว่านี้ครับ แรงกว่านี้อีกครับ แรงกว่านี้อีกครับ โอเคแรงกว่านี้อีกครับ โอเคเยี่ยม โอเค หลังจากนี้ พอครับ พอครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะบอกว่าพอเวลาเราจะทำอะไรเราต้องทำแบบสุดๆเวลาเราเคยขี้ไม่สุดไหมครับ เคยไหมครับ เคยเวลานั่งขี้ไหมครับ แล้วมันออกมาครึ่งหนึ่งอะครับ แล้วอยู่ดีๆครึ่งหนึ่งแม่งบุ๊บกลับเข้าไปอะครับ รู้สึกยังไงครับ รู้สึกยังไงเอานึกภาพเวลาเรานั่งอยู่เนี่ย แล้วมันออกมาแล้วเป็นท่อนยาวๆค่อยๆเรียงตัวซิงเกิลแรกออกมาแล้ว กำลังปล่อยซิงเกิลที่สองแม่งกำลังจะออกมาทั้งอัลบั้มแต่อยู่ดีๆแม่งขาดแล้วมันก็บุ๊บกลับเข้าไปรู้สึกยังไง อึดอัดไหมครับ อึดอัดไหมครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราต้องทำอะไรแบบ ทำแบบ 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 พวกเราคือ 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 อายุ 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 เยี่ยมหลังจากนี้เราจะทำอะไรแบบสุดๆเราจะทำอะไรแบบ เราจะไม่กักเราจะไม่เก๊กผมเชื่อว่าถ้าหลังจากนี้เราออกไปทำธุรกิจเดอะเชฟแบบสุดๆทำแบบสุดชีวิตทำแบบที่พูดกันเมื่อกี้ใส่พลังแบบเมื่อกี้เต็มที่แบบเมื่อกี้ไม่ใช่ไปแบบนี้ แต่ไปแบบเมื่อกี้ไม่ใช่ไปแบบ ต้องไปแบบ เมื่อกี้ ผมเชื่อเลยคุณปิด MD ได้แน่นอนโอเคไหมครับแล้วพอเวลาที่เราไปแล้วเราปิด SGMD ได้เราทำไงครับ No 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 ไม่ใช่ พอเวลาที่เราไปทำแบบสุดๆแล้วเราไปทำแบบเต็มที่แล้วพอเราไปปุ๊บสุดแล้วเต็มที่แล้วสุดยอดแล้วปิดได้ไม่ได้เราต้อง yes โอเคโอเค ปิดได้ไม่ได้เราต้อง ปิดได้ไม่ได้เราต้องปิด S เราก็ ปิด MD เราก็ ปิด G เราก็ ลูกค้าบอกกับเราว่ามึงไปตายซะกูไม่ทำเราก็ ลูกค้าบอกว่าไม่มีเงินเราก็ ลูกค้าบอกว่ากูไม่ทำเราก็ ลูกค้าบอกว่ามึงไปรวยให้กูดูก่อนเราก็ ปรบมือให้นัก yes ทุกคนครับ หลังจากนี้เราจะทำอะไรกันแบบสุดๆเราจะทำกันแบบเต็มที่เราจะทำกันแบบสุดชีวิตไม่กักไม่เก๊กเดี๋ยวทุกคนจะต้องขึ้นไปทำบนเวที เดี๋ยวทุกคนจะต้องขึ้นไปทำบนเวทีแต่ ผมจะมีตัวอย่างให้ดู เป็นตัวอย่างของคนที่ทำอะไรแล้วทำแบบสุดๆเป็นตัวอย่างของคนที่ทำอะไรแล้วทำแบบสุดชีวิตเป็นตัวอย่างของคนที่ทำอะไรแล้วเขาไม่กัก เขาไม่เก๊กจับตาดูให้ดีเพราะหลังจากนี้พี่ต้องขึ้นไปทำบนเวทีทุกๆคน คนพร้อมไหมครับ คนพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม สู้ไหมสู้ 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 ถ้าสู้ก็ลุย
ทุกสิ่งที่ทำต้องดีที่สุดทุกสิ่งที่ทำต้องสุดชีวิตทุกสิ่งที่ทำต้องดีที่สุดทุกสิ่งที่ทำต้องสุดชีวิตทุกสิ่งที่ทำต้องดีที่สุดทุกสิ่งที่ทำต้องสุดชีวิต โค้ช เ
โค้ชเราสุดยอดไหมครับ สุดยอดไหมครับสุดยอดครับพวกเรายืนขึ้นครับ แล้วขยับมาด้านหน้าครับอย่างรวดเร็วเลยครับอย่างรวดเร็วครับ อย่างรวดเร็วครับอย่างรวดเร็วครับ คิดว่าทำแบบโค้ชเมื่อสักครู่นี้คิดว่าทำได้ไหมครับ ได้ไหมครับ เอาแบบสุดพลังสุดชีวิต take เดียวผ่าน รอบเดียวผ่าน ไม่ต้องกลับมาแก้ตัวอีกเลย ม้วนเดียวจบเลย คิดว่าตัวเองทำได้ไหมครับ ได้ไม่ได้ พวกเราคือ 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 พวกเราครับ ผมว่าพวกเราต้องปลุกตัวเองขึ้นมาได้แล้ว สิ่งที่อยู่ ในใจเราอ่ะ มันยิ่งใหญ่กว่านี้ สิ่งที่อยู่ ในตัวเราอ่ะ มันสุดยอดกว่านี้ พวกเราครับ นี่ไม่ใช่ตัวเราหรอกครับ นี่ไม่ใช่ตัวเรา ตัวเราไม่ได้อยู่เหนียมเหนียมแบบนี้ ความจนไม่ใช่เรา เราทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นคนรวย เราทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะ เราทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นคนรวยคนแรกของตระกูล เราต่างหากที่เป็นเสาหลักของครอบครัว เราต่างหากที่เป็นผู้แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ แต่ถ้าเรายังอยู่แบบนี้ อยู่แบบเดิม คิดแบบเดิม พูดแบบเดิม ทำแบบเดิม ออกไปจากแคมป์แม่งก็เหมือนเดิม แล้วไม่จะมาทำไม จริงไม่จริง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากให้มันกลายเป็นแคมป์ประวัติศาสตร์ ที่เฮ้ยกลับไปแล้วแม่งมีมนุษย์เงินแสนจริงๆอ่ะ แล้วเดือนนี้มันมีทริปฮ่องกง คำถามคือใครจะไปฮ่องกงด้วยกันบ้างขอดูมือหน่อย มั่นใจนะครับ มั่นใจนะครับ ปลุกพลังในตัวเองออกมาหน่อยพี่ เรียกยักษ์ในตัวเองออกมาหน่อยพี่ อยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว เบื่อไหมครับความจน รำคาญไหมครับความจน เบื่อหน่ายไหมครับกับคำว่าไม่มี เบื่อไหมครับกับคำที่เขาดูถูก เบื่อกับครับ เบื่อไหมกับคำว่าหนี้สิน เบื่อไหมที่เราต้องเป็นเบี้ยล่างคนอื่น เบื่อไหมเวลาที่เราไม่มีเงินแล้วเสียงเราแม่งไม่ดังพออะ เพราะเบื่อจงจัดการปัญหาด้วยการเป็นคนรวยซะ เข้าใจหรือเข้าใจ เข้าใจหรือเข้าใจ เดี๋ยวผมจะบอกแบบนี้นะครับ ผมจะบอกว่าพวกเราคือพวกเราตอบว่า The Gem พวกเราคือพวกเราตอบว่า The Gem พวกเราคือพวกเราตอบว่า The Gem โอเคแล้วโอเค เดี๋ยวผมจะถามอายุอีกหนึ่งรอบเพื่อทวน ผมอยากให้พวกเราอายุ 18 จริงๆ ใส่ 18 จริงๆ พวกเราคือ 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 อายุ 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 ปรบมือรัวๆให้กับตัวเองครับ พวกเราครับ เราจะทำแบบโค้ชรอบเดียวผ่าน take เดียวผ่านทำไปพร้อมๆกัน โคตรทรงพลัง ตอนแรกมีความตั้งใจว่าจะให้ทำทีละกลุ่ม แต่คิดในใจอีกมุมหนึ่งทำไมแม่งต้องแบ่งแยก ถูกไหมครับ ตอนแรกผมกะว่าจะจัดให้ขึ้นมาทีละกลุ่ม ทีละกลุ่ม ทีละกลุ่ม แล้วมาแย่งรางวัลกัน ปกติเราจัดแบบนั้นใช่หรือใช่ ทำไมต้องมาแย่งรางวัลกันวะ ทำไมต้องแบ่งกลุ่มเหมือนทำอ่ะ ก็ไหนบอกว่าครอบครัวเดียวกันไง ไหนบอกว่าเดอะเจเหมือนกันไง ไม่ต้องมาแย่งรางวัลที่นี่ ไม่ต้องแย่งทำไปพร้อมๆกันสำเร็จไปพร้อมๆกันส่งพลังไปพร้อมๆกันแบบนี้ดีกว่าไหมครับ ดีกว่าไหมครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทุกสิ่งที่ทำ พวกเราตอบว่า ทุกสิ่งที่ทำ ต้องดีที่สุดทุกสิ่งที่ทำต้องดีที่สุดทุกสิ่งที่ทำต้องสุดชีวิตโอเคหรือโอเคสลับกันดีที่สุดสุดชีวิตดีที่สุดสุดชีวิตแล้วผมจะบอกว่าโอ้ให้เราชูมือซ้ายมือขวาแบบนี้ครับ แบบนี้ไม่ได้ชูมาสูงๆเลยผมจะบอกโอ้ ผมนับ1 2 3โอเคโอเค เช็คเดียวผ่านได้หรือได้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  ทุกสิ่งที่ทำ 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 โอ้ หนึ่งสองสาม ปรบมือให้กับทุกคนครับ พลังมายัง พลังมายังพลังมาหรือยังหลังจากนี้กลับออกไปกลายเป็นคนรวยให้ดูหน่อยครับส่งต่อมาให้กับ MC ครับ
โอเคเสียงปรบมือดังๆกับบอสปอ